ยินดีต้อนรับครับ นี่คือรายการ Chicken Gamie พบกับตำนานถ้ำเขาขนาบน้ำกับเรื่องเล่าของตำบลกระบี่ใหญ่และก็กระบี่น้อยกัน และสถานที่นี้มีเรื่องราวที่มาที่ไปอันน่าสนใจครับ ใครไม่เคยไปเที่ยวกระบี่ลองมาฟังกันดู กระบี่นั้นเป็นที่เที่ยวที่มีเสน่ห์ทางธรรมชาตินะครับ มีเกาะสวยงามติดอันดับโลกเป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก ที่อยากมาสัมผัสทัศนียภาพดำน้ำดูปะการังเดินเล่นอาบแดด อีกทั้งเป็นแหล่งกิจกรรมต่างๆที่น่าชม เราจะไปเที่ยวชมวิถีชีวิตดี หรือว่าจะไปดูสภาพแวดล้อมที่ในกระบี่ในรูปแบบชมวัฒนธรรมท้องถิ่น หรือจะออกแนวเที่ยวผจญภัยกึ่งนักสำรวจเข้าถ้ำก็ได้นะ และที่ถ้ำเขาขนาบน้ำนี่เองที่เป็นที่มาที่ไปของชื่อตำบลกระบี่ใหญ่ และก็กระบี่น้อยนะครับ ใครที่เดินทางไปเขาขนาบน้ำจะสังเกตเห็นภูเขาสองลูกใหญ่น้อยตั้งอยู่ไม่ห่างกันนัก เป็นภูเขาสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตร ภูเขาทั้งสองลูกนี้ตั้งอยู่บนคนละฝั่งกัน ขนาบไปกับแม่น้ำกระบี่ดูสะดุดตาดีนะ ใครที่เคยไปเขาขนาบน้ำมาแล้วจะจำภูเขาสองลูกนี้ได้เป็นอย่างดี มันเป็นภูเขาที่มองเห็นเด่นชัดและตั้งขนาบไปกับแม่น้ำกระบี่ ตำบลปากน้ำ อำเภอกระบี่ และภูเขาลูกนี้ยังเป็นสัญลักษณ์จังหวัดกระบี่อีกด้วยนะครับ ภายในถ้ำเคยเป็นแหล่งพักอาศัยมนุษย์ยุคหิน เคยเป็นที่พักของคนโบราณ เมื่อก่อนมีคนมาพักอาศัยจำนวนมาก จากหลักฐานพบโครงกระดูก แต่ปัจจุบันไม่เหลืออยู่แล้ว ที่นี่เป็นทริปท่องเที่ยวที่มีเรื่องราว มีหินงอกหินย้อย และก็เส้นทางชมศิลปะวัตถุนะครับ ที่นักโบราณคดี นักธรณีวิทยา นักมนุษยวิทยาเคยเข้ามาสำรวจพบร่องรอยหลักฐานเศษภาชนะดินเผาประเภทหม้อสามขา โครงกระดูกมนุษย์โบราณ แสดงให้เห็นถึงที่นี่เคยเป็นที่พักอาศัยของมนุษย์มาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงยุคประวัติศาสตร์ และเคยเป็นที่พักชั่วคราวของทหารญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย ณ เวลานี้ถ้ำเขาขนาบน้ำได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวชมงานศิลปะยุคก่อนประวัติศาสตร์ งานศิลปะโครงกระดูกยักษ์ที่สร้างจากเรื่องเล่าจากตำนานกำเนิดเขาขนาบน้ำนั่นเอง ตำนานมีอยู่ว่าสมัยก่อนนั้นมียักษ์อยู่ตนหนึ่งแปลงกายเป็นมนุษย์ไปรักชอบลูกสาวเจ้าเมือง แต่ทว่าลูกสาวเจ้าเมืองกลับไปชอบพอหนุ่มชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ ผู้มีวิชาอาคมเก่งกล้า ไปร่ำเรียนมาจากอาจารย์ พอมาวันหนึ่งทั้งยักษ์และก็มนุษย์มาเจอกัน ไม่สามารถตกลงกันได้จึงเกิดการใช้ดาบต่อสู้ห้ำหั่นกัน ผลสุดท้ายตายทั้งคู่ ดาบของยักษ์ซึ่งมีขนาดใหญ่และก็หนักมากตกอยู่ที่บริเวณนั้น เป็นที่มาของตำบลกระบี่ใหญ่ในปัจจุบัน ส่วนดาบของมนุษย์มีขนาดเล็กกว่า ปลิวไปตกอีกฟาก เป็นที่มาของชื่อตำบลกระบี่น้อยนะครับ ทั้งยักษ์ทั้งมนุษย์กลายเป็นภูเขาคนละลูก เมื่อมองภูเขาลูกโตด้านทิศตะวันออกเสมือนเป็นรูปร่างของยักษ์ ภายในถ้ำเป็นรูโพรงขนาดใหญ่เสมือนหน้าอกยักษ์ มีหินงอกชะลูดขึ้นไปตรงรูโพรงเปรียบเสมือนกระบี่ ที่มนุษย์ผู้มีวิชาอาคมแทงทะลุหน้าอกยักษ์ ส่วนภูเขาลูกเล็กด้านทิศตะวันตกเป็นร่างของมนุษย์ ภูเขาทั้งสองลูกนี้ซึ่งตั้งอยู่คนละฝั่งขนาบไปกับแม่น้ำกระบี่ การเดินทางไปเที่ยวชมเขาขนาบน้ำนะครับ แสนจะสบาย นั่งเรือหัวธงที่ท่าเรือบริการ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ถึงที่หมายแล้ว ช่วงระหว่างเดินทางชมนิเวศป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ไปพลางๆครับ ใครไปเที่ยวช่วงฤดูฝนบางเวลาอาจจะเจอฝนตกเป็นหย่อมๆ ก่อนขึ้นเขาจะมีงานศิลปะโชว์ให้เราอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของถ้ำแห่งนี้ ภายในถ้ำจะเป็นโถงแบ่งเป็นหลายห้อง ทางเดินโล่งมีหินงอกหินย้อย ภายในถ้ำนั้นมีหินงอกหินย้อยที่มีส่วนจัดแสดงชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ยุคหิน มีร่องรอยการก่อกองไฟเครื่องปั้นดินเผาถ้วยชาม มีโซนรูปปั้นทหารญี่ปุ่นที่มาตั้งแคมป์ ช่วงสงครามโลก และจุดถ่ายรูปที่สวยงาม ใครไปแล้วได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันเลยครับ ไว้พบกับเรื่องน่ารู้และสาระใหม่ๆกับ ChickenGamie ได้ในคราวหน้า สวัสดีครับ